อ่ะ กดละ
ไปไป
วิ่งไหมไฟวิ่งไหม
โอ้ยแบตก็จะหมด
ไฟวิ่งยังไฟวิ่งยังไม่เวลาวิ่งยัง อ๋อ
วิ่งแล้วสิบเอ็ดวิแล้ว
โอเค ไปเดินไปเลยพี่ ท่านโอ้โหนี่ เรื่องจริงผ่านจอก็
หันหันหน้ามาด้วยหันหน้ามาด้วย
ดูครับดูบรรยากาศดูข้างหลังนะนี่ เห็นข้างหลังไหม
ไม่ใช่เฉพาะมีแต่พวกเรานะครับมีเยอะด้วย
โอ้โหไปพี่ลงไปข้างล่าง It's gotta be a mile. It's gotta be a mile. It's gotta be like twelve miles, kid. มีแต่ foreign foreigner ครับ
อ่า
มีต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้มันก็ Amazing อะเนาะ ดูความ Amazing ของเขาครับ นี่พี่ดูในไทยเนี่ยออกไปนอกช่องเห็นไหมเนี่ย มันสุดลูกหูลูกตาเลยนะ อันนี้เป็นทะเลทรายนะครับเมื่อก่อนทะเลทราย โอ้โห
โอ้ยมีบ้านคนด้วยตรงนู้นข้างล่างนั่น โอ้โห
ครับพี่
โอ้ยนี่ไม่ได้เมียสวยจังวะ
Alright, yes, okay. Okay. โอ้นี่เขาฝรั่งให้ถ่ายรูปให้ครับ
อ่า
โอเค one two three one more. Okay, I will zoom, okay? I will zoom for you. Very nice. One two three. Cool.
Thank you very much.
Okay, thank you. Can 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 you take a
Okay.
yeah.
ไปถ่ายคู่กับเขาป่ะล่ะ